ในกระท่อมร้างกลางป่า ไอ้มิ่ง โจรหนุ่มผู้มีความโลภบังตา ได้พบกับสิ่งที่เขาตามหามาทั้งชีวิต นั่นคือตำราบังกาย ตำนานเล่าขานว่า ใครได้ครอบครองจะสามารถล่องหนหายตัวได้ดั่งใจนึก มิ่งแสยะยิ้มด้วยความดีใจ <laughs> ในที่สุด <sighs> ข้าก็เจอ
ไม่รอช้า
มิ่งเริ่มร่ายมนต์ทันที ปุ้ง ร่างกายของเขาค่อยๆ จางลงจนโปร่งแสง <laughs> เขายิ้มร่าอย่างผู้มีชัย สำเร็จง่ายดายยิ่งนัก มิ่งย่องเข้าไปหยิบฉวยสมบัติล้ำค่า โดยมั่นใจว่าไม่มีใคร หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าไหนจะมองเห็นเขาได้ แต่เมื่อได้ของที่ต้องการ เขาเปิดตำราหน้าต่อไป เพื่อหาวิธีคืนร่างเดิม เหงื่อกายเริ่มไหลพราก เมื่อสายตาปะทะกับประโยคตัวแดงฉานที่เขียนไว้ชัดเจนว่า ไม่มีคาถาแก้ มิ่งหน้าซีดเผือก ฮะ หมายความว่าไง
ความตื่นตระหนกเข้าครอบงำ มิ่งวิ่งออกไปตะโกนขอความช่วยเหลือจากหลวงตาที่เดินผ่านมา
ช่วยข้าด้วย มีใครได้ยินข้าไหม แต่ไร้ผล หลวงตาทำหน้างงๆ เพราะไม่ได้ยินเสียง และมองไม่เห็นใคร <sighs> บทสรุปของไอ้มิ่ง ไม่ใช่แค่การบังกายเพื่อขโมยของ แต่มันคือการสาปตัวเองให้หายไปจากโลกใบนี้ตลอดกาล